สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมสุชาติพานิชนะครับ จากช่อง Story เที่ยวนะครับ วันนี้ผมมีประเด็น นะครับประเด็นที่เกิดจากช่องของผมนะครับ มี ชาวต่างชาติเข้ามาเม้น ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นการเหยียดก็ว่าได้ นะครับ ในเม้นนั้นนะครับเป็นภาษา เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าจะออกเสียงยังไงนี่มาฟังดูนะครับท่านผู้ชมฟังดู จากคุณนะครับ ชื่อที่ผมอ่านได้นะ ถ้าอ่านสำเนียงอะไรผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย ชื่อว่าคุณ ลิดดวน ไซดาน นะครับเจ้าของช่องแอด ลิดดวนแอปเปิลบี นะครับชื่อช่องเขา ผมเข้าไปดูในช่องก็ เหมือนกับเพิ่งตั้งช่องนะครับ มีผู้ติดตามประมาณเจ็ดคนเอง นะครับ คำพูดที่เขามาเม้นในช่องของผม นะครับ ก็คือนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Negara Miskin Stadium National Tapi Tidak Punya Atap Desain Yang Sangat Buruk Ranking FIFA Bagus Tapi Stadium กากาบากัต Memalukan นะไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ แต่ผมแปลภาษาออกมานะครับได้ใจความว่า ประเทศคุณจน สนามกีฬาแห่งชาติไม่มีหลังคา ดีไซน์ห่วย อันดับฟีฟ่าดี แต่สนามไม่ดี แล้วก็ปิดท้ายคำว่าน่าอาย คือสืบเนื่องมาจากผมลงคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ผมไปดูฟุตบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงที่ก่อนบอลจะเตะก็จะเป็นการ ร้องเพลงชาติไทย ซึ่งผมก็ถ่ายแล้วก็แพนกล้องให้ดู ช่วงที่เขาเขาเอาธงชาติไทยขึ้น บนอัฒจันทร์นะซึ่งเป็นสวยงามฟังแล้วขนลุก นะครับ ผมก็เลยใส่หัวข้อไปว่านะครับ มาดูปฏิกิริยาคนในสนามเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทย แล้วเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของผม ผมอยากจะตอบนะครับกับ คุณ ลิด ลิดดวน ไซดานนะครับว่า ประเทศผมจนอ่าอันนี้ผมก็ไม่เถียงนะครับว่าประเทศเราก็ เรียกว่าจนแต่ว่าก็อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาประเทศ นะครับ ก็ไม่ใช่พัฒนาในด้านกีฬาอย่างเดียว นะครับมันในองค์ประกอบของประเทศนี่มันมีหลายอย่างไม่ว่าเป็นการศึกการศึกษา การทำมาหากิน ต่างๆนะครับในเรื่องของ การประกอบอาชีพของประชาชนในประเทศ นะ มันมีมันมีองค์ประกอบหลายอย่างในการที่จะพัฒนาประเทศนะไม่ใช่เน้นเฉพาะ กีฬาอย่างเดียว นะครับสนามกีฬาแห่งชาติไม่มีหลังคา ก็คือปกติที่ที่ผมดูทีวีหรือพวกเราที่เคยเห็นนะครับสนามกีฬา ใน ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยถ้าเป็นสนามใหญ่ๆนะ มันก็มันก็ไม่ค่อยมีหลังคาเนาะ นะก็จะมีในบางประเทศคือนับประเทศได้นะครับที่ คือนับสนามได้ด้วยที่เป็นสนามที่มีหลังคา นะอย่างเช่นใน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราก็น่าจะมีที่สิงคโปร์ที่เดียวมั้งที่มีหลังคา นะครับ ดีไซน์ห่วย อันนี้ผมก็ประมาณว่า ก็ สำหรับผมนะ คือคือเราก็มองว่าเป็นเป็นสนามกีฬาที่สวยงาม นะค่อนข้างที่ใหญ่โตนะจุคนได้ สี่ห้าหมื่น นะแล้วการออกแบบมาก็หลายปีมาแล้วนะ ก็อยู่ในในในขั้นที่ว่า พอใจนะของประชาชนคนไทย นะ อันดับฟีฟ่าดีแต่สนามไม่ดีเหมือนที่ผมบอกไปแล้วครับ คือเราต้องพัฒนาประเทศชาตินี่ รัฐบาลก็คงไม่ได้คิดแต่ด้านกีฬาด้านเดียวก็จะมีองค์ประกอบด้านอื่นด้วยเข้ามารวมๆกันให้เป็นประเทศชาติที่คือมันมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สุดท้ายที่ที่เม้นก็คือน่าอาย ผมเป็นคนไทยนะ ผมก็รักในประเทศ ประเทศไทยของเราเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติทุกคน ลุกขึ้นยืนแล้วก็ร้อง นะเสียงดังโดยเฉพาะเมื่อร้องในในในสนามกีฬาคนเยอะๆเนี่ยโอ้โห มันรู้สึกว่ามันมันมันภูมิใจ มันเป็นมนต์ขลังแล้วก็มันมันเหมือนกับสะกดจิตคนทั้งสนามของของคนไทย นะ คือคือภูมิใจในความเป็นไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศของผมประเทศไทยนี่ ประเทศเราไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติใด นะครับ สิ่งที่คนไทยภูมิใจที่สุดฉะนั้นแล้วนะครับเม้นนี้ นะถึงแม้คุณจะเหยียดยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็ ไม่ใส่ใจ นะเพราะว่าประเทศเรานะครับค่อยเป็นค่อยไป นะเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไหนๆที่มา ประเทศไทยแล้วก็จะหลงรักประเทศเรา ขอบคุณนะครับที่เม้นเข้ามาในช่อง สวัสดีครับ